พัดลมก็พัดลม
แต่พอ น่าจะช็อตแล้วเพราะว่าพอ คีย์ตรง number คีย์บอร์ดมันก็ไหลไปเรื่อย
อันยอง มาเรื่อยๆเลยค่ะวันนี้มาเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่า อยากให้รับรู้กันนะคะว่างานมันมันเยอะจริงๆค่ะ
บอกใคร บอกใคร
ขิงขิง อันนี้สดๆร้อนๆนะคะเป็นลูกค้าต่างชาติ แต่ว่า คนนี้ก็จะมี story นิดนึงคือว่า เครื่องเขาเป็นรุ่นใหม่เลยค่ะเป็น MacBook Air นะคะ ตัว เอ หนึ่งเก้าสามสอง ปี สองพันสิบเก้า เป็นสี silver ค่ะทะแดม โอ้โหกล้องชัดมากเลย ค่ะ อ่าลูกค้าก็รีบมาหน้าร้านเราเลยเพราะว่า ไปมาแล้วหนึ่งที่ นะคะก็มี list โค้ดอิดยาวๆเลยค่ะมีหลายรายการเลยค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะที่ที่ลูกค้าต่างชาติไปมาก่อนหน้าทางร้านเราเนี่ยตีราคามาประมาณ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ลูกค้าก็พูดไทยได้นิดหน่อยนะคะเขาก็อารมณ์ดีอยู่ ก็เลยมาที่ร้านเราเพราะว่า search เจอนะคะว่าสาขาเมกาบางนาเนี่ยอยู่ใกล้เขาที่สุด ก็เลยขอเวลาลูกค้าไปนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเพื่อตรวจเช็คแต่ทีเนี้ยมันโดนน้ำมาเนาะ ตอนคุยกับลูกค้าต่างชาติเนี่ยลูกค้าก็ แจ้งประมาณว่ามันเป็นน้ำเปล่านะคะเราก็ถามไปแล้วว่าเป็นน้ำเปล่าปรากฏว่าแกะมานะคะมันก็ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่เนาะ คราบน้ำยังอยู่เต็มเลย รู้สึกว่าจะเป็นกาแฟก็ไม่กล้าดมนะคะกลัวเวียนหัว นี่ค่ะ น่าจะเป็นคราบกาแฟ อ่าอันนี้แกะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จุดนี้นะคะเป็นบริเวณที่กาแฟยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยแต่คือ กล้องของเราซูมได้ดีมากค่ะ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ นี่ ตรงนี้จะเป็นคราบกาแฟอยู่เลยนะ ตอนนี้เครื่องมันมาอาการที่ว่าเปิดติด มันติดนะคะแต่มันไปต่ออะไรไม่ได้เลยมันก็ขึ้นรูปคีย์บอร์ดกับรูปเมาส์แล้วก็ค้างอยู่ด้านหน้าจอเลยไม่เข้าไปใน โอ เอส หรืออะไรเลยด้วย สายพงสายแพรตรงนี้ก็เป็นคราบนะคะ นี่ นี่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  แบตเตอรี่ก็เป็นคราบเต็มเลยค่ะ คราบกาแฟเหนียวเหนอะเลย ตรงนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้มันลำโพงปะวะตาย
อืมอืม
นี่คืออะไร
ซิง
ไปเปิดตามซิงค์หมดเลย แล้วเดี๋ยว วันนี้มารีวิวให้ดูกันก่อนว่าเคสนี้ค่อนข้างจะหนักนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าตรวจเช็คจนละเอียดเสร็จเนี่ย เดี๋ยวนั่นจะเสนอราคาไปให้ลูกค้าเขาก่อนผ่านไลน์ สิ่งที่ไม่ต้องกังวลก็คือราคาจะถูกกว่าที่ลูกค้าไปสอบถามมาแน่นอน แล้วก็หลังการ
พอใช้
ซ่อมเสร็จนะคะ จะมารีวิวให้ดูกันว่า หลังการซ่อมแล้วตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้บ้าง มันช็อตไปถึงอะไร และซ่อมโดยวิธีอะไรนะคะ ยังไงก็ ไม่รู้เป็นเทศกาลอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงที่มีอาการพัดลมเสีย ลูกค้าก็จะมากันแต่พัดลมเสียหลายท่านเลย ส่วนช่วงนี้จะเป็นเทศกาลโดนน้ำค่ะ น้ำเปล่า น้ำอัดลม น้ำหวาน น้ำกาแฟนะคะ มาพร้อมกันทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ก็ จะพยายามตรวจเช็คแล้วก็มารีวิวให้ดูกันทุกเคสแบบนี้นะคะ สรุปจบนะคะ รีวิวงานส่งซ่อมหน้าร้านสาขาเมกะบางนา MacBook Air เอ หนึ่งเก้าสามสอง ปี สองพันสิบเก้า อาการเครื่องโดนน้ำกาแฟมาเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวงานอะไรให้ดูกันอีก หรือไม่แน่วันนี้อาจจะมาเจอกันอีกนะคะ ยังไง ฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของ Smile IT Service ด้วยค่ะ หน้าร้านสามสาขาสะดวกสาขาไหน ไปใช้บริการกันได้เลย ถ้าไม่สะดวกนะคะ ให้ อ่าประสานงานเข้ามาทางหน้าเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางร้านแล้วก็ส่งมาซ่อมกับเราได้เลย เครื่องลูกค้าคนไหนที่มาถึงทางร้านแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวจะตกหล่น น่าจะมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันสดๆแบบนี้ทุกเคสเลย เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ